เทคนิคแนวทางการเดินเกมของนาคอสใน patch ปัจจุบัน เดินเกมยังไงให้ได้เปรียบและแบกเพื่อนร่วมทีมได้ โดยจะมีวิธีการอย่างไร ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โอ้โห damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ตุ่นมากับพอย เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะซึ่งก่อนจะไปรับชมการเดินเกมนั้นได้รับดูที่ rune item และก็พลังแฝงกันก่อนเลยนะครับ โดย rune เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเลดสิบเม็ดแอสเซลิเวอร์สิบเม็ดและก็ Dragon Claw สิบเม็ดนะครับ ส่วนเซต item เนี่ยก็ตามนี้เลย ในส่วนของรองเท้าเนี่ยหลายๆคนก็คงกำลังเถียงกันใช่ไหมนะครับว่าระหว่างออกรองเท้ากับไม่ออกรองเท้าอันไหนมันดีกว่ากัน ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่ารองเท้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เกม อย่างตอนนี้เนี่ยแต่ทั้งอาริสแต่ทั้งบอนนี่เนี่ยถ้าไม่ออกรองเท้าเนี่ยนาคอสเล่นยากมากจนเกินไปนะผมเนี่ยจำเป็นต้องออก ซึ่งข้อดีของการออกรองเท้าเนี่ยก็คือจะทำให้เราเนี่ยตายยากมากขึ้นนะครับ เวลาโดนพวก ซี ซี stun หรือ slow เนี่ยเราก็จะหลุดได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่ก็ต้องแลกมากับการที่ต้นเกมเนี่ย damage เราจะเบากว่าการที่ไม่ออกรองเท้านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็ตัดสินใจดีๆนะครับผมว่าตอนนั้นน่ะจะออกรองเท้าหรือไม่ออกรองเท้า ในส่วนของวิธีการเดินเกมของนาคอสใน patch ปัจจุบันเนี่ยถ้าทุกคนอยากจะฟาร์มและแบกเพื่อนร่วมทีมได้ทุกคนต้องรู้สองอย่างนี้คือหนึ่ง key หรือกุญแจที่ทำให้ทุกคนชนะ เราจะต้องโฟกัสอะไรบ้างต้นกลางแล้วก็ late game สองเราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ เช่นฮีโร่ที่เราแพ้ทาง ซึ่งในเกมนี้เนี่ยก็มีตูเลนนะครับเป็นฮีโร่ที่นาคอสแพ้ทาง ซึ่งนาคอสเจอตูเลนน่ะจะค่อนข้างเล่นยากมากๆเลยนะครับซึ่งเราก็มีสองทางเลือกในการที่จะสู้กับตูเลนได้คือหนึ่งออกต้านเวทอย่าง Medallion of Troy สองฟาร์มให้เร็วกว่าหาเงินให้เยอะออกของ full damage มาสู้ ซึ่งในตานี้เนี่ยมีทั้งอลิสบอนนี่และก็ตูเลนมี mage สามตัวนะครับผมแนะนำว่าให้ออกทอยนะครับจะทำให้เราตายยากและก็เล่นง่ายมากๆเลยนะครับแต่ถ้าหากมั่นใจว่าเราฟาร์มได้เร็ว timing เป๊ะกว่ากับ full damage ไปเลยปาดทีเดียวหายหมด ในส่วนของการเริ่มฟาร์ม buff ตัวแรกนะส่วนตัวผมแนะนำนะครับว่านาคอสเนี่ยให้เล่น buff ฟ้าก่อนเสมอนะครับเพราะนาคอสเนี่ยเป็นตัวที่พึ่งพา buff ฟ้ามากๆเลยนะครับเพราะเป็นตัวที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องอาศัย cooldown นะครับขาด buff ฟ้าไปไหนพิการได้เลยนะครับซึ่งเมื่อฟาร์มฝั่ง buff ฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะไปแท็กกลางนะครับแล้วก็วนเข้ามาฟาร์ม buff แดงต่อ ซึ่งก็จะเข้าสู่เงื่อนไขหรือกุญแจที่จะทำให้เราชนะในช่วงต้นเกมนั่นก็คือการเร่งเดินเกมในช่วงต้นเกมให้ไวที่สุดเพราะเนื่องจากฮีโร่ที่ตรงข้ามน่ะเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างใช้ของเยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรีบเร่งเกมนะครับเพราะในช่วง late game เนี่ยเราจะสู้เขาลำบาก ซึ่งการที่จะทำให้เราเร่งต้นเกมได้นั้นก็คือมังกรตัวแรกนั่นเองนะครับ key แรกคือเราตัวได้มังกรตัวแรกนั่นเอง ซึ่งเราก็ได้มังกรตัวแรกนะครับเงื่อนไขที่สองก็คือการโฟกัสตัว key ของทีมตรงข้าม ซึ่งตัว key ของทีมตรงข้ามในเกมนี้ก็คือตูเลนนะครับเพราะดูจากฮีโร่ทีมตรงข้ามแล้วเนี่ยฮีโร่ที่มี impact ในการเดินเกมมากที่สุดก็คงจะหนีพ้นตูเลนนะครับเพราะเป็นตัวเดียวที่มี damage ในช่วงต้นเกม ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเวทป่าหรือโฟกัสตูเลนทำให้ตูเลนเล่นไม่ได้เนี่ยทีมตรงข้ามก็จะพังไปเลย ดังนั้นในเกมนี้เนี่ยผมจะโฟกัสในการเวทป่าทีมตรงข้ามนะครับเพราะมีทั้งซีเนียลนาคอแล้วก็ลิเลียนอ่ะมันพังป่าศัตรูค่อนข้างง่ายนะครับทีมตรงข้ามน่ะเป็นฮีโร่ late game ช่วงต้นเกมในการป่ามาอยู่นะครับผมยังไงป่าทีมตรงข้ามก็แตกแน่นอน เพียงแค่นี้เนี่ยก็ทำให้เราปลดล็อกทั้งสองกุญแจแล้วนะครับนั่นก็คือการเล่นต้นเกมกับการโฟกัสตัว key ของฝั่งตรงข้าม ที่เหลือเนี่ยอยู่การทำเลนการโฟกัส object แล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะเดินเกมได้เป๊ะแค่ไหน สำคัญที่สุดเลยนะครับเมื่อเกมนำนะพยายามกล้าเล่นกล้าทำเกมให้เพื่อนนะครับอย่าติ่มนะเอาเงินมาสู้กับคนนะครับไม่ใช่เอาเงินมาทะเลาะกับ creep ฟาร์มเสร็จออกไป gank gank เสร็จแยกไปทำเลนทำเลนเสร็จกลับมาฟาร์มฟาร์มเสร็จออกไป gank วนอยู่แค่นี้ครับการเล่นป่าไม่มีอะไรมากกรณีที่เราเกมนำให้โฟกัสในการ invade หรือฟาร์มป่าทีมตรงข้ามมากกว่าป่าทีมตัวเองนะครับเพราะจะยิ่งทำให้การเงินฝั่งตรงข้ามนั้นเขาฟื้นกลับมายากนะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะสูงขึ้นนั่นเอง ในส่วนของวิธีการโฟกัสต้นกลาง late นั่นก็คือให้เราดูนะครับว่าต้นเกมทีมตรงข้ามตัว key คือใครเช่นเกมนี้ต้นเกมตัว key ก็คือตูเลนหากตูเลนเล่นไม่ได้ทีมตรงข้ามก็พิการไปเลย ผมก็จะโฟกัสตูเลนเป็นหลักทั้งป่วนป่าแล้วก็ดัก kill เขาทำให้เขาเล่นไม่ได้ไปเลย เมื่อป่ากับพังนั้นเนี่ยช่วงกลางเกมช่วงเจ็ดถึงแปดนาทีก็ให้เราไปโฟกัสที่ตัวแบก late game อย่าง carry นะครับอย่าปล่อย carry เล่นง่ายจนเกินไป ส่วนในช่วง late game นั้นก็ให้โฟกัสที่ตัว damage หลักของศัตรูเช่น carry หรือ mage นะครับส่วนในกรณีที่เรารู้ว่า late game สู้เขาลำบากนะก็ให้พยายามรีบเร่งจบในช่วงต้นเกมนะครับดักแปดถึงสิบนาทีเนี่ยก็จบเกมได้แล้วครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้กันหรือเปล่าครับถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ ROV จึงปังฝากกดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมีอีกเพียบ